สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้กลับมาเยี่ยมพ่อแม่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ พวกเราก็พากัน คิดว่าจะไปทำปิ้งย่างกันอยู่ที่สวนนะคะ อยู่ที่ไร่ค่ะ เพราะว่ากลับมาเยี่ยมพ่อแม่ทุกครั้งนะคะ เราก็จะมาทำปิ้งย่างกันอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้อยากจะได้บรรยากาศชิลๆนะคะ ก็จะไปนั่ง ปิ้งย่างอยู่ที่สวนกันนะคะ อยู่ที่ไร่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขนของนะคะ กำลังเตรียมเตาปิ้งย่างไปนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการปิ้งย่างนะคะ ก็จะมีเป็นพวกข้าวข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งแม่ก็จะนึ่งตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็จะมีเตาย่างนะคะ กระติกน้ำแข็งนะคะ ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ พวกน้ำดื่มต่างๆนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่ไร่กันแล้วนะคะ ทุกคนแม่ก็เดินทางมาก่อนนะคะ เพราะว่า เรากลัวเนื้อหมูไม่พอนะคะ เราก็กลับไปซื้อที่ในตัวอำเภอนะคะ พอดีมาถึงแม่ก็ขนของลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็กำลังเตรียมก่อไฟนะคะ ก็จะมี หลานๆนะคะมาช่วยค่ะ
และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะเตรียมมาทำกินวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะอยู่ที่ไร่กันจนเย็นเลยนะคะ
และนี่ก็คือทีมงานของเรานะคะ เขากำลังล้างไส้หมูกันนะคะทำความสะอาดไส้หมูกันค่ะ แล้วเขาก็จะเอาไปหมักนะคะ แล้วก็ทำการย่างกันต่อ หลังจากที่เราหมักหมูได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นำมาย่างค่ะกำลังเหลืองได้ที่แล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ว่าจะพาพ่อแม่ปิ้งย่างอยู่ที่สวนอยู่จนถึงเย็นเลยนะคะ ทุกคน หมูย่างของเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ